จะเปิดเข้าไปลุ้นสหรัฐ หยอดเข้าไปลูกนี้โมง 1-0 เลยครับโอ้โหคิดแรง
บอลเปิดทางสารัตแล้วเนี่ยครับโอ้เปิดเข้ามาแม่นมากๆเลยครับดูมุมนี้ครับ สะบัดแล้วก็โอ้โหสะบัดกดลงพื้นครับ ทางฮิสแลง เจ้าตัวนี่ก็ กำลังฮอตด้วยนะครับยิงมา2นัดติด แล้วดูครับสะบัดแบบเฉือนนิดนึงนะครับ
โมงแบบนี้นี่หมดสิทธิ์รับครับกิติพันธ์แสนสนิท อ้าวเล่นเร็วก็มาเสียบอลให้กับทางลูกรัฐแล้วเปิดมาปกเก้ายกโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-1ครับ
นี่ครับ รุ่งรัตน์ไหลทะลุช่องให้แล้วก็ยกข้ามชนินเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับ เป็นเฉลิมพงศ์ครับเปิดไม่ดีครับนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ
ยิงแบบเหนือชั้นเลยนะครับปกเกล้า สุมัญญา เอาครับมา ชานรงค์แต่งได้เข้าขวาโอ้โหสุดสวยจริงๆครับ1-1ครับชานรงค์พรหมศรีแก้ว
แอสซิสต์ของสุบัญญาโอ้โหเหนือชั้นจริงครับไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับจับด้วยซ้ายแล้วหวดด้วยขวาทันทีโอ้โห แหมติดประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ได้เลยครับลูกนี้ เสียบเสาเข้าไปเลยครับลูกยิงของชานรงค์นะครับประตูที่3ของเขาในซีซั่นนี้ครับแล้วก็
ไป แข่งต่อมาตรงนี้เอาแล้วครับกลายเป็นดีครับของทางเมืองทอง ได้เล่นเกมสวนกลับขึ้นมาวิลเลียนป๊อปวิลเลียนป๊อปเล็งหาบอลตลอดซัดเลย 1-0 ครับโอ้โหหลอกครับเหมือนจะจ่าย
หวะหม่งมาครับแล้วดูครับควบมาเนี่ย ไม่มีใครมาเบรกเลยครับ ได้มีเวลาในการเลือกแล้วก็ไปเสาไกลครับโอ้ยิงหายเลย ปัดนะครับแต่ปัดไม่ออกครับสินทวีชัยบอลมันแรงมากครับลูกนี้ ซัดแล้วมันเข้าข้อจริงๆครับ
ชาลีครับยังมงได้อีก บอลตกมาเอาครับปิยราช หยอดด้วยซ้ายแล้วก็ลูกนี้โมงเอาแล้วครับไล่มา 2-3 ครับออสมันโซ โอ้โห
เองครับดูครับกลายเป็นมาเข้าทางปิยราชครับแล้วคอสมาลูกนี้นี่ครับโถมเข้ามาใส่เต็มๆเลยครับ โอ้โหเคลียร์ไม่ขาดครับจังหวะนี้ของแนวรับของทางนครราชสีมามีเวลาให้ปิยราชบรรจงเปิดเข้ามาครับแล้วดูโอ้โหมงกดลงพื้นนิสานี่เอาไม่อยู่นะครับ